แต่ถ้าไม่สะดวกเรื่องเงินก็จองไว้ก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาใช้พื้นที่ได้
จองไว้ก่อนแล้วก็ใช้พื้นที่ได้เลย
ครับ ใช่ครับสะดวกตอนไหนค่อยมาโอนครับ
สปอร์ตขนาดนั้นด้วย
<laughs>
ถ้าพี่ซาร่ามาซื้อแล้วบอกว่าอีก6 เดือนได้ไหม
ได้ครับได้อยู่
มีผ่อนไหมตอนนี้
ผ่อนผมให้5 เดือนนะครับตอนเนี้ย
ผ่อน5 เดือนได้
ใช่ครับ
เนื้อที่2 ไร่ด้วยกันนะคะตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นแปลง4แปลงที่5ล่ะคะหน้ากว้างเท่าไหร่
แปลงที่สี่นี่ประมาณ100ครับ
แปลงที่5ล่ะคะ
แปลงที่ห้าประมาณ120ครับ
แล้วก็ที่แปลงนี้เหมาะกับใครบ้าง
ที่แปลงเนี่ยก็เหมาะกับการลงทุนเหมือนกันนะครับพวก คนที่แบบ
ข้าราชการ
ใช่ครับราชการทหารตำรวจอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ครูทหาร หรือว่าพนักงานประจำนะคะ
ใช่ครับ
ก็ถ้ามีเงิน
เอาไว้แบบว่าเป็น
แล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไร
เงินเก็บ ใช่ครับไม่รู้จะทำอะไร
มันก็
ซื้อมาแล้วก็มาลงทุนไว้ครับ
ดีกว่าฝากธนาคารใช่ไหมสวัสดีนะคะวันนี้นะคะพี่ซาร่าก็อยู่กับคุณเปานะคะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาไปดูที่ดินที่ไหนเอ่ย
ใช่ สวัสดีครับ ที่ดินที่ตำบลนิคมกระเสียวครับอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีอยู่ซอย
อยู่ซอยซ่องครับ
2 ใต้ถ้ามาถึงตรงนี้เลยโรงเรียนด่านช้างวิทยาแสดงว่าท่านใกล้ถึงแล้วไปเดี๋ยวเราพาไปดูกัน
ใช่
ตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กันปากซอย2ใต้
ใช่ครับอยู่ปากซอยซ่องใต้ครับตอนนี้ไกลถึง
เดี๋ยวจะพาไปดูที่ดินแปลงข้างใน
ครับ
สำหรับคนที่มีเงินในบัญชีนะคะก็เก็บไว้เยอะๆระวังคอลเซ็นเตอร์จะเอาไปนะคะให้มาซื้อที่
ใช่ครับเก็บ
ของคุณเปาเก็บไว้
เอาเงินมาไว้ฝากโฉนดไว้จะปลอดภัยกว่าครับ
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูกันข้างใน ตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กับ S.K. Land อันนี้โครงการที่อะไรคะ
อันนี้เป็นโครงการที่8ครับ
ที่อยู่ตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี แปลงนี้ที่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
ที่ทั้งหมด15ไร่ครับ
15 ไร่แบ่ง
ใช่ครับ แบ่งเป็น
5 แปลง
5แปลงครับ
มีแค่5 แปลง
ใช่ครับ
ก่อนเราจะขายที่ เราฝากถึง call center นิดนึงได้ไหม
ครับ
เมื่อกี้เห็นเปิดประเด็นมาเรื่อง call center เนี่ย
อืม
พี่ก็มีความฝังใจเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าถ้าไม่มี call center เนี่ยทุกวันนี้ก็ไม่มีใครที่ห่วงใยพี่แล้ว
<laughs> ครับ
ทุกวันนี้นะคะก็มีแต่
อืม
call center ที่โทรหาเราถ้า call center โทรมาสิ่งแรกที่จะทำคืออะไรครับ
สิ่งแรกเราต้องตั้งสติก่อนเลยครับ ตั้งสติก็สตาร์ทเลย
ตั้งสติ2
ซ่องก็คือเราถ้าแบบผู้ใหญ่บ้านหรือคนใกล้เคียงอะครับที่ว่าใกล้ๆตัว
รีบวิ่งให้ไวเลย
ใช่
โทรปุ๊บวิ่งเลย
<laughs>
ไปบ้านผู้ใหญ่แล้วก็เปิดโฟนดังๆ
ครับเพื่อ
ฟังด้วยกัน
อืม
แล้วก็บอกเขาว่ามาหาผมที่บ้านเถอะครับ
มาดูบ้านผมก็ได้มีอะไรมาคุยกันที่บ้าน
มาคุยกันที่บ้านเบิ้ลมอเตอร์ไซค์ดังๆ
ใช่ ให้ไวเลยให้เรารู้สึกว่าสบายใจแล้วก็ไม่เป็นเหยื่อของคอลเซ็นเตอร์
แต่ถ้ามีเงินเยอะๆไม่อยากโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกก็เปลี่ยนเป็นโฉนดซะ
ใช่ครับเพราะว่าใครเอาของเราไปไม่ได้แน่นอน
มันเป็นชื่อเรา
ใช่ครับจะโอนไม่ได้นอกจากว่าใครจะจับปากกาเราเซ็น
ที่แปลงนี้ก็โฉนดคุดแดง
ใช่ครับที่แปลงนี้
พร้อมโอน
พร้อมโอนครับโฉนดพร้อมโอนเลยแปลงนี้
ขายเลยไหม
ถ้า
ไปขายแปลงท้ายก่อน ขายเลยนะ
ครับ
จบเรื่องคอลเซ็นเตอร์นะ ยังติดใจไหม
จบก่อน
ไม่ติดใจแล้วเหรอ
ไม่ติดใจแล้ว
อันนี้กระโดดแบบ เรากระโดดแข่งกันนะพร้อมยัง
อ้าว
1 2 3ว้า
พี่
นี่ก็คือการรีวิวที่แบบใหม่ อันนี้ก็คือแปลงที่5ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นแปลงที่5ครับ
กี่ไร่คะ
อันนี้เป็น5ไร่ครับ
เป็นแปลง5ไร่ตอนนี้ก็ยัง
ใช่ครับ
clearing ไม่เสร็จใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราจะ clearing ให้เรียบร้อยพื้นที่ตรงนี้ปรับอะไรให้อีกบ้าง
ใช่ครับ ตรงนี้ก็ถ้าลูกค้าอยากได้โบอยากได้อะไรเราจะทำให้ฟรีครับ
ทำให้ฟรีเลย
ใช่ครับอยากได้โบเป็นโคกน่องนาหรือจะเป็นแนว เป็นรูปหัวใจหรือเป็นเลข8เลขมงคลอะไรก็ได้
เป็นรูปหัวใจได้ด้วย
ได้ครับได้เลย
สำหรับวาเลนไทน์ก็ต้องเป็นรูปหัวใจ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เรามีแปลงโมเดลด้านหลังนะคะ
ครับ
เผื่อใครที่ดูแล้ว อยากได้ไอเดียในการสร้างบ้านนะคะ แปลงด้านหลังเมื่อกี้ก็ทำสวยนะ
ใช่ครับแปลงด้านล่างทำสวย
ทำง่ายๆดูร่มรื่นดูสะอาดดีนะคะ
ดูเรียบลู่สบายใจครับ
อันนี้ก็เป็นแปลงที่5แปลงก็เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม
ครับ แปลงนี้ก็จะดูว่าจะลูกค้าจะชอบบ่อหรือเป็นรั้วเป็นอะไรเงี้ยครับ เราจะทำให้ฟรี
ก็แปลงไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ5 ไร่เปิดราคาเท่าไหร่
ครับ เปิดไว้280,000นะครับ
280,000 เอง
ใช่ครับ
ถือว่าถูกมากๆในย่านนี้นะคะท่านผู้ชมที่ดูอยู่
ใช่ ย่านนี้ถือว่าครับ
280,000 นะคะสำหรับย่านนี้เนี่ย ถือว่าถูกมากๆรีบซื้อ 280,000 ต่อไร่นะคะในย่านนี้เนี่ยถือว่าถูกมากๆถ้าใครดูคลิปแล้วนะคะรีบโทรให้ไวเลยโทรเบอร์ไหนรีบบอกเบอร์เลย
โทรเบอร์ส่วนตัวผมได้เลยครับ 0989961543 ครับ ID Line ก็จะเป็น 0845339427 ครับเพจ Facebook ผมก็จะเป็นที่ดินราคาถูกวิวภูเขาครับ
ที่ดินราคาถูกวิวภูเขานะคะสามารถโทรไลน์หรือว่าทักแชททางเพจ
ครับ
Facebook ได้นะคะ ที่ให้นี่คือเบอร์ส่วนตัวเลย
เบอร์ส่วนตัวเลยครับติดต่อผมโดยตรง
ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะคะก็สามารถส่งเรื่องร้องเรียนมาได้
ได้เลยครับทุกอย่าง
จะจัดการให้ทุกอย่าง
ครับจบที่ผมคนเดียว
มีครบจบที่เดียว
มีครบครับ
โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูท้ายแปลงกันดีกว่า ท้ายแปลงก็จะสุดตรงโน้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ปลูกต้นสักไหม
เป็นต้นสักครับ
เป็นต้นสักนะคะไร่ข้างๆของเราก็จะเป็นต้นสัก
ครับ แปะ
พื้นที่ตรงนี้เรามาถ่ายกันวันนี้ ช่วงบ่ายนะแต่ว่าลมเย็นมาก เพราะว่าที่ตรงนี้หันหน้าไปทางถนนเนี่ยทิศอะไรนะคะ
ครับ ใช่ครับทางนี้เป็นทิศเหนือครับ
เป็นทิศเหนือนะคะ
ครับ
หันหน้าเข้าทางทิศเหนือนะคะตรงนี้จะเป็น5แปลงเรียงกันเลยแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงท้ายนะคะ
ใช่ครับ ปลูกบ้านก็จะไปทางทิศเหนือ
เป็นทิศรับลมนะคะก็ลมดีจะสังเกตได้ว่าผู้จัดเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าทำถนนเขาจะให้หันหน้าออกทิศใต้กับทิศเหนือไหม
ใช่ครับ
เพราะมันเป็นทิศรับลม
ใต้ก็เหนือ ใช่ครับเป็นแบบสำหรับคนที่แบบ ซีเรียสเรื่องโง่เฮงเรื่องอะไรประมาณเนี้ยครับ
เรื่องฮวงจุ้ย
ใช่ครับฮวงจุ้ยอะไรครับ
ฮวงจุ้ยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า ใครอยากดูฮวงจุ้ยนะคะก็ติดต่อพี่ซาร่าได้
<laughs>
พี่ซาร่า รับดูฮวงจุ้ยด้วยนะคะทั่วราชอาณาจักร
แปลงนี้จะได้ความเป็นส่วนตัวแล้วครับเพราะว่าเป็นแปลงสุดท้ายครับ
เป็นแปลงสุดท้ายเนื้อที่5 ไร่นะคะ
สำหรับคนชอบความเป็นส่วนตัวใช่ครับ
ก็ถ้ามาขุดบ่อแล้วก็ยกบ้านสูงๆหน่อยก็จะสวยนะคะตรงนี้
ใช่ครับ
วิวเห็นไหมคะ โน้นเลย ฝั่งโน้นภูเขาชัดมากนะคะ อยากให้ตากล้องแพนไปหรือว่าขึ้นภาพ ให้ดูหน่อยนะคะว่าภูเขาเนี่ย Photoshop ไหม
ครับ
ภูเขาจริงไหม Photoshop เหรอ
โอ้โหถ้า Photoshop ได้ขนาดนี้นี่
ยกมาวางเลยนะคะภูเขาเนี่ย
โอ้โห ครับ
360 องศาเลยเดี๋ยวเราไปดูถนนกัน ว่าถนนโครงการเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถนนโครงการตอนนี้ทำเสร็จหรือยังคะ
ทางด้านโครงการตอนนี้ยังไม่เสร็จดีครับ
ยังไม่เสร็จนะคะ
ครับ
ยังต้องปรับปรุงเพิ่ม
ต้องปรับปรุงอีกครับ
นี่ตรงนี้ก็ยังเคลียร์ลิงไม่จบ
ใช่ครับ
ยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวก็จะทำต่อให้เสร็จเลย นี่เลยตอนนี้เราก็อยู่กันท้ายที่ดิน บนถนนนะคะ SK Land
ครับ
นี่เลย ที่ถนนตรงนี้กว้างกี่เมตรนะคะ
ถนนตรงนี้กว้าง6 เมตรครับ
กว้าง6 เมตรนะคะ
ใช่ครับ เขาระบบ สำหรับอบตครับองค์การบริหารส่วนตำบลก็คือแบบเป็น
เป็นทางสาธารณะ
ใช่ครับเป็นสเปคอยู่แล้วครับที่ว่ามีโอกาสที่คอนกรีตจะเข้า
ซึ่งจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ เป็นทางสาธารณประโยชน์เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าเข้ามาแล้วครับ
เข้ามาแล้วนะคะ
ครับ
แล้วแปลง5นี้จะเดินเข้ามาอีกไหมคะ
เข้าครับเข้าให้ทุกแปลงครับ
เข้าให้ทุกแปลงนะคะตอนนี้แปลงที่4แปลงที่มีบ่อตรงโน้นนะคะก็มีคนจับจองไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะตอนนี้ก็มีการสร้างโรงเรือนไหม
ใช่ครับสร้างโรงเรือน
ด้านหน้าแล้วก็ขุดบ่อ
ขุดบ่อ
ด้านหลังไว้
ครับ
ก็เดี๋ยวเราก็จะพาไปดู แปลงที่4นะคะที่เพื่อนบ้านทำไว้ แล้วก็แปลงด้านหน้า ก็เป็นแปลงละ2ไร่ใช่ไหมคะ 3 แปลง
ใช่ครับด้านหน้าครับเริ่มต้น2ไร่ครับ
เริ่มต้นที่2ไร่นะคะมี 2ไร่3แปลงและแปลงที่4เนี่ยจะเป็น4ไร่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งมีคนซื้อไปแล้วนะ
มีคนซื้อไว้แล้วครับจองไว้แล้ว
ตรงนี้ไม่ทันแล้วแล้วก็เหลือแปลงด้านหลังตรงนี้ที่เราเดินกัน5ไร่นะคะ
ครับ
ที่ตรงนี้ก็เปิดไม่แพง
เปิดไม่แพงครับ
เปิดแค่ 280,000 ต่อไร่นะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนะคะพี่ซาร่าย้ำเลยว่ารีบโทรติดต่อเข้ามา เพราะว่าราคาเนี่ยถูกที่สุดในย่านนี้นะคะหุบเขาที่เราเห็นข้างหน้านะคะก็คือหุบเขาห้วยขมิ้นใช่ไหม
ใช่ครับขมิ้น
เพราะว่าที่ตรงนี้ อยู่ใกล้ที่เที่ยวหลายที่เลย
ใช่ครับเป็นกึ่งกลางเลย
มีอะไรบ้าง
ตอนนี้ที่ใกล้ก็เป็น ไอ้เขื่อนกระเสียวที่ว่าดังเลยครับ
เขื่อนกระเสียวแล้วก็มีหาดทราย
ใช่ครับ หาดทรายท้ายเขื่อนใช่
ท้ายเขื่อนท้ายเขื่อนกระเสียวนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีลำตะเพินขี้
ลำตะเพินขี้ หรือจะเป็นยอดเข้าเทวดาอะไร
ยอดเขาเทวดาก็ใกล้แล้วก็อะไรนะที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
ใช่ครับ ไอ้ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เป็น
หุบเขาวง
หุบเข้าวงครับคือไม่มีสัญญาณเลย
ไม่มีสัญญาณเลยถ้าเขาไป
<laughs> ใช่ครับ
ถือศีลอะไรก็เหมาะ แต่พี่ซาร่าเคยเข้าไปมันเย็นดีนะ
<laughs> อืม มันเย็นครับแต่เสียอย่างเดียวไม่มีสัญญาณ
เย็นมาก ใช่แค่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แค่นั้นเองแต่ถ้าไปพักผ่อนก็ถือว่า
<laughs> ครับ ถือว่า
ชาร์จแบตเต็มๆเลย
<laughs>
อันนี้เรามาอยู่กันแปลงที่4นะคะ ตอนนี้เพื่อนบ้านก็ขุดบ่อเห็นน้ำไหมคะ นี่ก็เป็นน้ำจากผิวดินไหมคะ
ใช่ครับเป็นน้ำจากผิวดินครับ
นี่ก็เป็นน้ำจากผิวดินนะคะขุดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูละกันว่า น้ำที่นี่จะดีขนาดไหน นี่นะคะแปลงนี้ก็4ไร่ด้วยกัน
ใช่ครับตรงนี้เป็นสี่ไร่ แล้วก็ดินตรงนี้เป็นเก็บน้ำอยู่ครับ
เก็บน้ำอยู่ด้วย
ใช่ครับสามารถใช้
ดูยังไงคะว่าดินเก็บน้ำอยู่ไหม
คือไม่ต้องดูอะไรกันมากภาพมันฟ้องอยู่แล้วครับสำหรับแปลงนี้
ดูได้เลยว่าเก็บอยู่
ใช่ครับ ครับ
เก็บอยู่จริงๆ
อันนี้เป็นน้ำจากธรรมชาตินะครับ
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูแปลง3แปลง2แล้วก็แปลง1กัน เดี๋ยวเราขออนุญาตพาเดินลัดไปเลยละกัน ตอนนี้ก็ไฟฟ้ามาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับไฟฟ้ามาถึงตรงนี้แล้ว
ก็เดี๋ยวจะเดินไปด้านหลังต่อ
ใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจเนี่ยโฉนดพร้อมโอนเลยไหม
ครับโฉนดพร้อมโอนครับ
ไม่ต้องรอแบ่งนะ
ไม่ต้องรอครับ
ก็คือโฉนดพร้อมแล้วตอนนี้เอาเงินมาอย่างเดียวแล้วค่าโอนใครออกคะ
ครับ ใช่ ค่าโอนจะอยู่ทางโครงการผมเลยครับ
อ๋อก็คือ
ใช่คุย
เตรียมเงินมาเท่าที่คุยกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ทุกอย่างจัดการให้หมด
ใช่ครับแต่ถ้าไม่สะดวกเรื่องเงินก็จองไว้ก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาใช้พื้นที่ได้
จองไว้ก่อนแล้วก็ใช้พื้นที่ได้เลย
ครับ ใช่ครับสะดวกตอนไหนค่อยมาโอนครับ
สปอร์ตขนาดนั้นด้วย
<laughs> ครับ
ถ้าพี่ซาร่ามาซื้อแล้วบอกว่า อีก6 เดือน
อีก6 เดือน
ได้ไหม
ได้ครับได้อยู่ ยังพอรับไหวครับ
ได้นะคะ มีผ่อนไหม
<laughs> ผ่อนผมให้5
ตอนนี้
เดือนนะครับตอนเนี้ย
ผ่อน5 เดือนได้
ใช่ครับ เป็นแปลง
ตอนนี้เราก็อยู่กันแปลงที่3เนาะ
ใช่ครับแปลงที่ 3
ตรงนี้ เป็นแปลงที่3นะคะก็สังเกตง่ายๆเลยตอนนี้ก็มีหลักอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
หน้ากว้างเมตรคะแต่ละแปลง
หน้ากว้างประมาณ30 เมตรครับตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่
หน้ากว้าง 30 เมตรนะคะ
ใช่ครับ
เนื้อที่2 ไร่ด้วยกันนะคะตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นแปลง4แปลงที่5ล่ะคะหน้ากว้างเท่าไหร่
แปลงที่4นี่ประมาณ100ครับ
แปลงที่5ล่ะคะ
แปลงที่5ประมาณ120ครับ
แปลงที่5นี่หน้ากว้างถึง120
120 ครับ
เมตรนะคะ
ใช่ครับใช่
ถ้ามีพี่น้องสามารถรวบรวมเงินแล้วก็รวมกันซื้อได้ เพราะว่าหน้ากว้างติดถนนเนี่ยกว้างมากเลยทีเดียว
ครับ แล้วก็แปลงเนี้ยมันเข้าค่ายที่ว่าแบ่งกระจายแบ่งออกไปแบ่งแยกออกไปยังไม่ครบจำนวน9ไร่เอ้ย9 หลอก
อ๋อ 9 แปลง
ซื้อแล้วสามารถแบ่งออกไปอีกได้
แบ่งได้เลยก็คือถ้าใครซื้อแปลงใหญ่แปลง5
ใช่ครับ
ไร่
ใช่ครับ
แปลง2 ไร่ตรงนี้ก็สามารถแบ่ง
ครับ
เป็นคนละไร่อะไรเงี้ยยังแบ่งได้อยู่
ใช่ ยังแบ่งได้ครับ
เพราะตอนนี้แบ่งแค่5 แปลงนะคะ
แบ่งแค่5แปลงครับ
ก็ขาดอีก4 แปลง
ใช่ครับแบ่งเป็นซ่องงานก็ได้จริงๆครับแบ่งไว้ค่ายอะไรก็ได้
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แปลงที่2นะคะก็ดูได้จากหลักเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครมาดูที่ดินนะคะก็สามารถดูง่ายๆเลยก็คือเราปักหลักไว้ให้แล้วแต่ละแปลง
ใช่ครับข้างๆหลักก็จะเป็นหัวโฉนดครับ
หัวโฉนดนะคะ
ใช่ครับสามารถเช็คได้เลย
แต่ว่าเราปักหลักให้เผื่อ
ใช่ครับเพื่อไม่เห็นครับ
หัวหมุดมันหายนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่แปลงนี้เหมาะกับใครบ้าง
ที่แปลงเนี่ยก็เหมาะกับการลงทุนเหมือนกันนะครับพวก คนที่แบบ
ข้าราชการ
ใช่ครับราชการทหารตำรวจอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ครูทหาร หรือว่าพนักงานประจำนะคะ
ใช่ครับ
ก็ถ้ามีเงิน
เอาไว้แบบว่าเป็น
แล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไร
เงินเก็บ ใช่ครับไม่รู้จะทำอะไร
มันก็
ซื้อมาแล้วก็มาลงทุนไว้ครับ
ดีกว่าฝากธนาคารใช่ไหม
ใช่ หรือไม่จะเป็นเรื่องของว่าให้ชาวบ้านแถวเนี้ยเช่า
ถ้าซื้อแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็สามารถที่จะให้ชาวบ้านเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
เช่าปลูกมันไว้ก่อนได้ก็ค่าเช่าแถวนี้เนี่ยก็ประมาณไร่ละ
ใช่
2,000 ต่อปีนะคะ
ใช่ครับ2,000ต่อปีถ้าคุณซื้อ10ไร่ก็เป็น2.8 ล้าน ครับ
2.8 ล้าน
แล้วก็
ค่าเช่าก็
ค่าเช่า2,000 10ไร่ก็20,000นะครับ
20,000ก็เยอะกว่าดอกเบี้ยธนาคารนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่า2.8 ล้านเนี่ยถ้าฝากเนี่ยได้ดอกเบี้ยตอนนี้ไม่ถึง 1% ลองคิดกันดูนะคะใครที่เก่งเลข <laughs> เราเก่งไหม
ก็พอได้ครับ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกำลังจะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะครับ
พอได้นะคะ ตอน เป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะคะ
เพราะว่าคนเริ่มขึ้นมาซื้อกันมากเพื่อเอาไปทำพื้นที่จัดล็อก
ใช่
ทำที่จัดสัตว์
แล้วก็ที่ตรงนี้ก็ยังเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ
ใช่
แล้วก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบที่เราบอกเมื่อกี้นะคะ
ครับ
หลายที่เลย ก็คือถ้ามาดูที่ก็ถือโอกาสไปเที่ยวได้เลย
ใช่ครับคิดซะว่ามาเที่ยวก็ได้ครับไม่ต้องมาดูที่ ครับถ้าได้ที่ไปถือว่าเป็นกำไร
หรือว่า <laughs> อย่างนั้นเลยนะ
<laughs> ครับ
ถ้าเกิดว่ามาดูที่แล้วพาลูกค้าไปเที่ยวได้ไหม
ได้ครับ
เผื่อ
เดี๋ยวแคมปิ้งที่ในนี้เลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมดูแลเอง
นี่ <laughs> มีแคมปิ้งนะคะตรงนี้ลานกางเต็นท์ก็เหมาะนะคะเพราะว่าใกล้นิดเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะที่เนี่ยภูเขา360องศาจริงๆ
<laughs> ใช่ ครับ ครับ อืม ครับ
ก็คือมีภูเขาล้อมรอบเลยแล้วก็อากาศดี ดูบรรยากาศนะคะอันนี้เป็นช่วงบ่าย แต่ว่ายังเย็นนะคะลมเย็นมาก ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าโครงการ นี่เลยเราก็ออกมาจากถนน ซอย2ใต้นะคะเข้ามาเนี่ยก็ประมาณ50 เมตร
ใช่ครับประมาณ 50เมตร
ก็จะถึงแปลงที่ดินของเราเลย
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่นะถ้าคนซื้อนะ
ครับ
ที่มีปัญหานะคะส่วนใหญ่ถ้ามาจากต่างถิ่นน่ะเขาจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งถ้ามาปลูกพืชปลูกต้นไม้เนี่ย
อืม อืม
จะไม่มีคนดูแล
ส่วนเรื่องคนดูแลเนี่ยครับก็คือข้างบ้านเนี่ยคือเป็นเพื่อนบ้านผมอยู่แล้วแล้วผมก็ให้ดูแลในโครงการตัดหญ้าดูต้นไม้ดูอะไรนะครับ ให้มันเตียนอยู่แล้วตลอดเวลาก็คือ สามารถติดต่อได้เลยครับ
ก็ให้เขาดูแลให้ได้
ใช่ ครับไม่จำเป็นต้องลงมาทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยครับก็คือจะมีคนดูแลให้ตลอดตลอดนะครับคุณ
ก็หมด ห่วงไปเรื่องเปาะนึง ถ้ามีบ้านมีอะไรก็มีคนดูให้นะ
ใช่ครับมีคนเฝ้าให้ครับ
มีคนอยู่อยู่แล้วนะคะด้านหลังของเราถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำอะไรจริงๆอ่ะซื้อทิ้งไว้เนี่ยหาคนเช่าอะไรเงี้ยช่วยหาให้ได้ไหมคะ
ครับ อืม ได้ครับเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยผมคนพื้นที่อยู่แล้ว แล้วก็พี่สาวอะเปิดร้านมันอยู่แล้วแล้วก็ลูกไลค์เขาเยอะมากครับ
โอ้โห ถ้าเกิดว่า
คนใช่ครับ
ไม่รู้ว่าจะซื้อไปทำอะไรนะคะก็ซื้อให้เขาเช่าปลูกมันไว้ก่อนเพราะแถวนี้ก็ปลูกมันอยู่แล้ว
ใช่ ครับ ปลูกมันครับ
ก็หมดกังวลไปนะคะถ้าเกิดว่าใครมีเงิน
ครับ อืม
แล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะคะก็มาลงทุนกับที่ดินนะ
ครับ
ยังไงเนี่ย5 ปี 10 ปีกำไรมันจะเยอะกว่าฝากดอกเบี้ยธนาคารแน่นอน
ใช่ ครับ
แล้วก็เหมือนเดิม call center เอาไปไม่ได้
<laughs> เอาไปไม่ได้ครับคอลเซ็นเตอร์
เหมือนจะแค้น call center ยังไงไม่รู้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่ดินสวยๆ4แปลงนะตอนนี้เหลือ4แปลง
ครับ <laughs> ใช่ครับ เลือกซี่แปลงครับ
ตำบลนิคมกระเสียวนะคะอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีฝากเบอร์อีกทีนึง
เบอร์โทรติดต่อครับผมเป่า098 996 1543ครับไลน์จะเป็น084 533 9427ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าจะติดต่อเป็นแฟนคลับกดเพจไหน
ติด กดเพจที่ดินราคาถูกวิวภูเขาครับ <laughs> ใช่
โอเคฝากไว้ด้วยบ๊ายบาย